เทศ
อ่ะมาที่ข่าวของภาพยนตร์กันบ้างนะฮะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะ
Yes or No ภาค สอง หลังจากที่ภาคแรกเนี่ยทำผลงานได้ดีมากเป็นเรื่องราวของหญิงรักหญิง
โด่งดังมากในจีนนะ
ไม่ใช่โด่งดังในบ้านเราใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> ในบ้านเราก็ทำเงินได้ในระดับหนึ่ง
โด่งดัง ในบ้านเราเนี่ยส่งให้คู่นี้โด่งดังแล้วก็ดังไกลไปถึงจีนเลยคือน้องออมสุชากับตีนา
เออ เอ อ ใช่ตอนนี้มาถึงภาคสองแล้วนะฮะทางกองถ่ายเนี่ยเขาก็ไม่รอช้านะฮะเร่งถ่ายทำภาคสองของหนังเรื่องนี้ออกมาให้ได้ชมกันโดยภาคนี้จะมีนักแสดงหน้าใหม่เนี่ยมาร่วมสร้างสีสันด้วยสร้างเรื่องราวให้เข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอนจะเป็นยังไงบ้างต้องไปฟังกันฮะ
จ้า
ก็จะเป็นภาคที่เห็นเห็นความรักของของคนทั้งคู่จากภาคแรกเราจะเป็นประมาณว่าทำไมทั้งสองคนนี้ทำยังไงจะรักกันถึงจะกล้ารักกันแต่ภาคเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่บอกว่าทำยังไงเราจะสามารถรักษาความรักครั้งนี้ไว้ได้จริงๆภาคนี้เรามีมีตัวละครมาเพิ่มสามตัวค่ะตัวแรกคือน้องแยม นะคะน้องน้องมีนนะคะเป็นรับบทเป็นเป็นเหมือนเป็นเหมือนนักแสดงคนหนึ่งตัวละครตัวหนึ่งที่ที่จะมาถามว่าคิมมั่นคงกับความรักกับพายขนาดไหนนะคะแล้วก็อีกคนก็คือน้องเมษาแล้วก็อีกคนคือน้องมีนานะคะน้องมีนาก็คือน้อง น้องเทวีนะคะ ที่จะมาเป็นเป็นสีสันที่เพิ่มภาคสองก็จะเป็นภาคที่
น้องเทวีที่เป็นนางสงกรานต์ปีนี้ใช่ไหมที่ช่องสามจัดอ่ะ
ใช่ เป็นได้ที่ได้ตำแหน่งนางสงกรานต์คนแรกของช่องสามน้องเทวีนะจ๊ะ
เออเออเออ เออนะจะมามาเพิ่มในภาคนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ในภาคที่แล้วเนี่ยประสบความสำเร็จมาก โดยเฉพาะในจีนแผ่นดินใหญ่
นี่ไง
หยิบมาทำภาคนี้ทีมงานนักแสดงพูดทุกคนเลยนะ
เออ
ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า กดดันมาก กลัวจะไม่เหมือนเดิม
ค่ะเพราะว่ามีหลายคนคาดหวังนะฮะ
จ้ะ
ในฐานะนักแสดงเราก็ต้องคาดหวังให้งานของเราเป็นแบบประทับใจคนดูแล้วก็ไม่เขาไม่รู้สึกว่าอุ๊ยภาคแรกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราอยากรู้สึกว่าเออให้เขาดูไปแล้วมันเป็นเอ่ออะไรที่มันต่อเนื่องเป็นความรักที่ถูกพัฒนาไปเรื่อยๆด้วยระยะเวลาอะไรที่มาเกิดขึ้นก็เหมือนเหมือนคนเราทั่วๆไปอะค่ะการคบกันไปเรื่อยๆมันจะมีมักจะมีอุปสรรคหรือมีอะไรเข้ามาทำให้ความรักเราถูกบั่นทอนลงไปอันนี้ก็เหมือนกันอยากให้คนดูติดตามกัน
ก็ขอฝาก Yes or No สอง ไว้ด้วยนะคะก็น่าจะได้ดูประมาณปลายกรกฎาคมหรือต้นสิงหาน่าจะประมาณนี้นะคะก็ยังไงฝากด้วยค่ะจริงๆทีมงานนักแสดงทุกคนตั้งใจทำตั้งใจทำแล้วแล้วเราอยากอยากนำเสนอหรือมุมมองที่มันที่มันดีที่สุดในเรื่องของหญิงรักหญิงออกมา ไม่ไม่ดาร์กแน่ๆ
ในฐานะนักแสดง
ประมาณปลายเดือนกรกฎาคมจะได้ชมกันนะแต่ถ้าเกิดใครที่รอไม่ได้ก็อย่าพลาดงานมินิคอนเสิร์ตเปิดตัวหนังเรื่องนี้ก็จะมาพบปะสังสรรค์กับเหล่านักแสดงนะฮะในวันที่
จ้ะ
ยี่สิบเก้า เมษายนที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World ห้าง Central World นะฮะแล้วก็อย่าลืมไปร่วมลุ้นความรักของทั้งคู่ได้ใน Yes or No ภาค สอง อยากรัก อย่ากักเลย
จ้ะ
อืม
ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าน้องออมเนี่ยเขาโด่งดังมากในจีนนะคะก็เลยมีหลายคนถามว่าเอ๊ะสนใจที่จะไปเซ็นสัญญาที่นั่นเลยหรือเปล่าเพราะว่าได้ไปฉายที่ไต้หวันก็ได้รับความนิยมขนาดค่ายหนังที่ไต้หวันเนี่ยสนใจจะจับตัวไปเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงที่นั่นเลยนะคะเรื่องสัญญาเนี่ยออมบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการพูดคุยกับทางค่ายยังไม่ได้ตัดสินใจยอมรับเนี่ยว่ามีติดต่อมาทางไต้หวันเนี่ยทาบทามมาเหมือนกันแต่ยังไม่ตัดสินใจเพราะว่าถ้าเราเซ็นสัญญากับไต้หวันปุ๊บเราต้องไปอยู่ที่นั่น
ฮะ อันนี้จริง
ยังไม่สะดวกเพราะว่าเรายังมีงานที่ค้างอยู่กับทางนี้อุปสรรคอีกเรื่องหนึ่งภาษาค่ะถ้าเราอยู่เมืองไทยก็จะใช้เวลานานกว่าจะพูดภาษาจีนได้เขาก็เลยอยากให้เราอ่ะไปอยู่ที่นู่นเลยก็มีปรึกษาผู้ใหญ่นะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็บอกว่าให้ตัดสินใจดูแล้วกันมันคุ้มมากน้อยแค่ไหนคุณพ่อคุณแม่ก็ตามใจออก
จริงก็คืออย่างที่บอกไปคือคิดให้เยอะๆนะออมเพราะว่าบางทีอะเซ็นสัญญาทางนู้นอะต้องดูสัญญาดีๆด้วยบอกว่าถ้าเกิดในสัญญาระบุว่าเซ็นกับเขาปุ๊บเนี่ยห้ามมารับงานของเมืองไทยเลยอย่างเงี้ย
อันนี้ก็แย่เลยนะ
อันนี้เป็นการตัดห่างตัวเองตัดนี่เลยตัดเงินตัดทางเออของตัวเองเลยนะเพราะฉะนั้นก็คืออาจจะเซ็นแล้วบอกว่าสามารถรับงานที่เมืองไทยได้แล้วก็สามารถบินไปมาระหว่างไทยกับจีนหรือว่าไทยกับไต้หวันได้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ทุบหม้อข้าวตัวเองเลย อืม จ้ะ
อ่ะก็ลองดูดีๆแล้วกันในเรื่องของสัญญาอ่า
ค่ะแล้วก็บอกด้วยว่าตอนนี้เหนื่อยมากเลยนะแต่ก็ดีใจค่ะที่ผู้ใหญ่อ่ะให้โอกาสค่ะแล้วก็บอกด้วยว่า
จะมีอีกนี่นะงานหนัง
ผลงานภาพยนตร์ที่ร่วมทุนสร้างไทยจีนของพี่ออสบัณฑิตทองดีเนี่ยเล่นคู่กับออมอรรคพันธ์จำได้ไหมนะเรื่องนี้เนี่ยก็มีพี่ออสเรียกไปคุยเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้คุยอะไรเพิ่มเติมดูเหมือนบทยังไม่เสร็จค่ะแล้วก็มีโปรเจกต์อื่นแทรกเข้ามาอีกโอ้ยคืองานเยอะอะ
อืม
งานเยอะอะผู้หญิงคนนี้
แบ่งให้เราก็ได้นะออม
เออออมไม่ว่างเป็นนางเอกใช่ไหม
เออ เอาเป็นนางเอกอะไร